การที่ทหารต้องปฏิบัติเกี่ยวข้องกับ ศาล ทหาร นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่ ทหาร จำต้อง ทำด้วยความเคร่งครัดที่สุด เพราะว่าทหารนั้น ตามที่เป็นทหาร ต้องมีความเคร่งครัด ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต อย่างยิ่ง ถ้าไม่ทำแล้วก็เป็นทหารไม่ได้ เพราะว่าทหารนี้เขาถือว่าเป็น คนที่ จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ความกล้าหาญ และ ความรู้ที่ดี ฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ปฏิบัติตามที่ ท่าน ปฏิญาณไว้ เพื่อความ เจริญเพื่อความปลอดภัยของ ประชาชนทั้งประเทศ ถ้าท่านทำอย่างนั้นดีทหารก็